จากต้นต้นเดียวอ่ะ กลายเป็น5ต้น โดยที่ไม่ต้องผ่าสุดยอดครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู วิธีการ ขยายพันธุ์ในแบบหนึ่ง ด้วยการบังคับให้หัวบอนเนี่ยแตกหน่อ แบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องผ่าบางคนอาจจะไม่มั่นใจในการผ่า เนี่ยครับตอนนี้จาก1ต้นเนี่ยผมก็ทำให้เขาแตกหน่อมาเป็น3ต้นละ อันนี้คือ พระธาตุวายโยนะครับ พระธาตุวายโย ก็ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยมาดูกันเลยว่าก่อนหน้านี้มันทำไงอันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วประมาณสัก2 เดือนได้มั้งเดือนกว่าๆเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูนะครับ ลากเดินดีเลยครับ นี่ นะครับ ล้างน้ำก่อน เอาละ ล้างมาแล้ว นี่ครับให้ดูนะครับ เนี่ยตอนนี้เราได้หน่อมาใหม่1เดี๋ยวแยกเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยนับ ผมจะแยก หนึ่งต้น ตอนนี้ได้1ต้นละ ตอนนี้ไม่ค่อยด่างเดี๋ยวก็มานี่เห็นขอบใบไหมครับ เดี๋ยวก็มา อันนี้ หน่อที่สองหน่อนี้สวยเลย หน่อที่สอง ก็ หน่อนี้ไม่รู้จะรอดไหมถ้าจะเผือกแต่ว่า เราลุ้นจะมีเขียวมาไหมแต่ก็ ดูใบยังแข็งแรงดีอยู่นะก็ลองไปปลูกดูครับ ทีนี้ดู ตอนเริ่มแรกเนี่ยเราก็เอาหัวที่มีต้นเนี่ยผมจะเจาะเอาจอมไปปลูกก่อน อันดับแรกนะแล้วก็เหลือแต่หัวแบบเนี้ยที่ปาดเอาจอมออกไปแล้ว เอาหัวเนี่ยมา ลงดินเลยครับ แล้วเห็นไหมครับนี่ประมาณเกือบ2 เดือนก็จะได้หน่อมานี่3หน่อสวยๆเลย เสร็จแล้วยังไม่จบนะเนี่ยนี่หน่อนี้กำลังมา อีก1อันนี้อีก2แล้วเป็นเขี้ยว รออยู่ตรงนี้อีกเยอะแยะเลย เนี่ย เราก็เอาอันเนี้ย ไปปลูกต่อ เราก็จะเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆ จนกว่าหัวมันจะหมดสภาพก็คือมันหัวมันจะฝ่อไปนี่มันก็ใกล้แล้วเนี่ยเพราะ หัวก้นเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ย อีกไม่นานหรือ เราพอแล้วเราอยากผ่าแล้วตอนนี้ก็เอาหัวนี้ไปผ่าได้หรือจะเอาชัวร์ดีกว่า จะเอารอหน่ออีกก็เอาอันเนี้ยลงไปปลูกเลยแล้วก็รอหน่อ ผมว่าได้อีกรอบนึงเนี่ย รอบหน้าเนี่ยได้อีก1 2 3 4 5อย่างน้อยๆอีกไม่ต่ำกว่า5ต้น ได้แน่ๆ ถ้าไปผ่า ก็น่าได้สัก10ต้นได้ แต่ถ้าเราเอาชัวร์เราจะใช้วิธีการนี้ก็ได้ไม่ต้องผ่าบางคนอาจจะไม่มั่นใจในการผ่ากลัวว่าผ่าแล้วเน่าอะไรเงี้ย เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา แยกหน่อเสร็จแล้วก็เอาเขาลงปลูกได้เลยฮะตอนนี้ผมได้ทั้งหมด5ต้นเลยนะครับจาก1ต้น คิดดูครับ จากต้นเดียวอ่ะ กลายเป็น5ต้นโดยที่ไม่ต้องผ่าสุดยอดครับ5ต้นเราก็ได้สวยมา2ต้น2ต้นนี้คือผมแยกไว้ก่อนที่จะเอามาบังคับหน่อรอบที่2นะอันนี้คือรอบแรกอันนั้นคือหน่อธรรมชาติไอ้3หน่อนี่คือที่เพิ่งได้วันนี้ นี่แล้วก็ยังมีอีกหน่ออีกชุดต่อไปที่อยู่ในหัวที่เอาไปปลูกเมื่อกี้นี้แหละยังได้จะได้อีก 5-6 หน่อ เพราะฉะนั้นชุดนี้น่าจะได้ถึง10ต้น เป็นอย่างน้อยจากการที่เราบังคับหน่อเอานะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับไม่ยากครับไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องไปผ่าก็ได้ครับถ้าวิธีนี้แบบไม่เร่งรีบไม่เน้นจำนวน นะครับถ้าเกิดว่าสงสัยแล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ